ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับการแสดงในชุดสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการแสดงจากทีมน้องใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ก็คือทีมทีวีค่ะ In e Investor Channel นะคะ ซึ่งในทีมนี้นะคะ เขาจะมาในคราบของ อาร์ เอส นะคะ หลังจากที่ทีม Marketing เมื่อกี้นะคะ จะเป็นนิวจิ๋วกันนะคะ มาประจันมามาประชันเสียงหวานกันนะคะ แต่สำหรับในทีม e Investor Channel นี้นะคะ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จริงๆ เพราะว่านางแต่ละนางเนี่ยนะคะ คือเมื่อกี้ไงคะที่มาประกวด cowgirl cowboy นะคะ ใส่ชุดวัวกันอย่างเต็มยศเลยทีเดียวนะคะ สี่นางท่านนั้นนะคะ ก็จะมาสลัดคราบวัวน้อยแสนสวยแสนน่ารักนะคะ มาเป็นสาวเปรี้ยวสุดจี๊ดนะคะ ซึ่งการแสดงในชุดนี้นะคะ ทั้งสี่นางเนี่ยก็มีตัวแสดงจี๊ดจี๊ดทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องบิ๊กกี้นะคะ ชีซึ่งเร่อเรออยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงน้องเมจังผู้น่ารักนะคะ และน้องก้าวพริตตี้แสนสวย รวมถึงพี่หนูนะคะ ผู้ที่อัปเดต status Facebook อยู่ตลอดเวเวลาจริง ๆนะคะสี่ท่านนี้นะคะ ก็พอจะได้เห็นกิตติศัพท์กันมาบ้างแล้วว่าแซ่บเวอร์ขนาดไหนนะคะ ก็อยากจะวอนสมาชิกพี่ๆน้องๆ Online Asset ทุกๆท่านนะคะ เตรียมทิปหนักๆค่ะ
พี่ครับเก้าอี้สี่ตัว
ย้ำนะคะว่าทิปหนักๆนะคะเพราะว่าการแสดงชุดนี้
อ๋อเดี๋ยวจัดให้ได้มันไม่เป็นไร
เห็นเห็นเห็นไหมครับ
แซ่บเวอร์จริงๆค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้หรือเปล่า
ซึ่ง สี่นางนี้นะคะก็จะมาแสดงใน
ได้ได้ได้เดี๋ยวซูมให้เพราะอันนี้จับเขาไว้ก่อนไง
ชุดที่มีชื่อว่า
อ๋อ
เด้ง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 ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสี่นางนี้เลยค่ะ
จะวิ่งวิ่งมาจากไหนวะเนี่ย อ้าวทำไมไปอยู่ข้างหลังวะ
แนมก่อนทำที่นี่ทำ
ฉันก็นึกว่าเธอก็คิดว่าเธอน่ะจะเป็น boyfriend กับเธอไปยังไงไปกับเธอ แล้วกันนี้ให้ทั้งหัวและก็ตัวไป เอ๊ะเธอยังไงแน่หรือว่าเห็นฉันนั้นเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาตั้งไว้ข้างเธออยู่ในรถเมื่อไม่รักแล้วเหมือนจะโลกแล้วเธอจะทิ้งทำไมห้อยฉันเอาไว้ใต้รถเธอเจ็บใจทำอย่างนั้นไม่ยอมตุ๊กตาน่ารักขนาดฉันต้องน่ารถเด้งเด้งต้องเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าเด้งเด้งต้องเด้งให้มันเข้าท่าเด้งเเด้งเด้งไปข้างหน้าสั่นไหวเราใจอยู่ข้างเธอเด้งเด้งเด้งเช็คแต่แต่เด้งเด้งเด้งเอาอีกแซ่แซ่เด้งเด้งเด้งเช็คแต่แต่เด้งเด้งอย่างเงี้ยดีไหมเธอเด้งเด้งอย่างเงี้ยดีไหมเธอเด้งอย่างเงี้ยดีไหมเธอ
หยุดก่อน หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเดี๋ยวก่อนสิคะฉันเต้นได้นะฉันเต้นได้นะ
ท่อนหลังเธอเต้นหลุดตลอดเลย
โอ้ไม่เอานะฉันฉันจะซ้อมให้หนักฉันรู้ว่าฉันทำได้อะไม่เอาหน้าให้โอกาสเธอหน่อยให้โอกาสเธอหน่อย
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริงๆแล้ว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลายอินไปกับเพลง ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ
เด้ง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 ข้างหน้าเด้งเด้งเด้งให้เข้าท่าเด้ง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 ข้างหน้าสั่นไหวเราใจอยู่ข้างเธอเด้งเด้งเด้งเช็คแต่แต่เด้งเด้งเด้งเอาอีกแซ่แซ่เด้งเด้งเด้งเช็คแต่แต่เด้งเด้งอย่างเงี้ยดีไหมเธอ
วันนี้แต่งตัวมาซะสวยทีเดียวนะ แต่จุนี้อย่ามายืนใกล้ๆพี่เพราะเดี๋ยวจะดูธรรมดา
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริงๆแล้ว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ทำไมไอ้เงินยี่สิบล้านที่ได้ไปเนี่ยมันหมดแล้วเหรอ ทั้งหมดเนี่ยไหว้ฉันสวยๆสิไหว้ฉันสวยๆสิ ถ้าฉันพอใจฉันอาจจะให้สักล้านสองล้านเอาบุญไหว้ฉันสวยๆสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นั่นก็คือการไหว้
นี่คือน้ำใจ นี่คือน้ำใจ ได้ยินไหมมันเป็นน้ำใจโว้ย
ขอบคุณค่ะ
ฉันว่าอย่างเธอให้สัก สิบบาท
เอาไม่ไม่เอาเอาไม่ไม่เอา เอาอ๋อเหรอ บาทเดียวฉันก็ไม่เสียหรอกนะ ใส่หัวไป อย่าคิดนะ ว่าจะถีบหัวฟ้าได้ง่ายๆ
คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือนสามพันห้าแปดปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้สามพันห้า อุ้ย แม่โทรมา แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย ซ้ำนี้แล้วแม่ เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกคุณแม่ซื้อให้ถ่ายรูปไม่ได้ ส่งข้อความก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้ เก๊กเพราะเก๋ๆเรียนเก่งชอบเรียนทุกวิชาแต่วิชาที่ชอบที่สุดแล้วก็ได้เกรดสี่ตลอดเลยวิชานาฏศิลป์ไทย แต่ไม่ใช่ลำไทยนะหมอลำ อยากเห็นไหมล่ะ ขี้อายนิดนึง พร้อมนะ ปรบมือก่อนดิ
เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลถอยไปให้ไกลไม่ใช่เจ้าชู้จับปลาไหล
หน้าไม่มันเลย ทำนายมันมันมันหน่อยหน้าไม่มันเลย
โย โย โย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 
ทำนายมันมันมันหน่อยทำนายมันมันมันหน่อย
โย โยวางโยโยโย
นากูคือแม่มึงบอกถึงได้ตามมาบูซ่ากูตลอดเวลาเลยเฮ้ยอีดำฉันจะบอกมาด้าน มันร้ายนะคะหัวหน้าร้ายมาก
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริงๆแล้ว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
เด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องไม้จะเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่เอ็มเคน้องเมย์เจอแบล็คแคนยอนน้องออนเจอที่ชาบูน้องปูเจอที่ฟูจิเด้งอย่างนี้จะ say goodbye เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้นแค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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 
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
เรื่องนี้
ถึงโคอังคณาแน่
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมทีวี e Investor Channel ด้วยค่ะ เสียงปรบมือดังๆกว่านี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับการแสดงของน้องๆหน้าใหม่ทั้งสี่ท่านนะคะ ติ๊บหนักๆค่ะ ใครที่อยากจะชื่นชมผลงานของน้องๆนะคะ หลังจากซุ่มซ้อมมาเป็นเวลานานนะคะค่ะสองวันค่ะสองวันค่ะอยากจะพูดอะไรมากไหมคะณจุดนี้นะคะ ขอตัวแทนนะคะ ตัวแทนนะคะน้องบิ๊กกี้เลยค่ะขอเชิญค่ะ
ก็ เหนื่อยกว่าตอนเล่นกีฬาตะกี้อีกอะ ก็ อยากสร้างความสนุกให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เป็นการแสดงที่น้องๆบอกว่าเตรียมตัวแค่สองวันนะคะสองวันได้ขนาดนี้ถ้าให้เวลาน้องสักประมาณปีหนึ่งคงจะเลิศเลอ perfect มากกว่านี้นะคะ ปีหน้าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นการแสดงยังไงนะคะ และณจุดนี้นะคะก็ยังมีบริษัทลูกนะคะ มาวินนะคะ วินมาสเตอร์นะคะ ขอเชิญพี่หนุ่ยนะคะ ซึ่งประธานเป็นประธานกรรมการบริหารผู้จัดการและ และเป็นคณะบริหารนะคะ ของบริษัทว่าที่ไรตีอีกด้วยนะคะ มีเสียงกำกับอยู่ด้านหลังนะคะ จะมามอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับทีมนักแสดงชุดนี้นะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นสามีนักข่าวท่านหนึ่งนะ ค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฮะ เอาให้หนูเหรอ อ๋ออุ้ย ก็ขอบคุณมากนะคะ หนูได้รับอันนี้ส่งจุดนี้ด้วยนะคะ เพิ่งมารับหน้าที่เมื่อกี้นิดนึงนะคะค่ะ ยังไงก็ฝากลาจุดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมทีวี e Investor Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ ลืม iPad ครับ ลืม iPad นะ
iPad iPad เครื่อง iPad อยู่ไหนคะ
ส่ง message ไม่ได้นะโทรออกไม่ได้นะฮะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะโอ้โห นะไม่น่าเชื่อนะครับนะว่าจะนะครับมอบความสนุกสนานได้นะสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ครับ